เฮ้ย
โอ้ย
น้ำหาจนพอ <laughs> เกี่ยวบ่พอ ปุกไป เอาไปแล้วนี่นะ งามแห้งครับ
ใช่
โอ้
บาลาน
ย พอแล้วครับ ยังเหลือมาเลยครับ
พี่
นะ โอ้
เก็บ
ยยังมากเลยครับ โอ้ยพออีกแล้วครับ
ออกอีกแล
เรียงแถวลัด้ฟาดไปเลยครับคุณ
ว
โอ้ยพอแล้ว
งามคักงามแน่ เสียงพี่น้องเขาคือหลายเนี่ย
หลายก็ยังคือเก่าเห็ดไผเห็ดมัน
อุ้ยขี้เหลือจูเห็นหาจูมหาจูม
พออีกแล้วครับ งามเลยครับ
โอ้สองจูม
โอ้อีกครับต้องจูม เก็บเลยเก็บเลย
ดอกสะอาดนี่
มันตกที่หัวคนเดียวมอง สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับสวัสดีก็มาพอกันกับบ้านลานกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันเสาร์วันที่30พฤษภาคมเนาะ
มาพฤษภา
2567ด้าจ้ะเขาปลากูมือก็ลงมือลงเวียนนะ
แมนครับ แมน
วันนี้ว่าจะต้องกับพาพี่น้องเขาเราปลาคือเก่าเด้อจ้ะมาตามหล่าหาเห็ดละโงกเขาเนาะ
ครับ
ถ้าไปลงไปตามบางจ้าว่ามื้อนี้เขาสิมาเนาะอายใหญ่กับมนต์เสน่ห์ก็ยังหาอยู่นำกันอยู่เด้อจ้ะ
แมนครับ แมนครับ
ไปจ้าไปลงไปตามกันเบิ่งว่าเฮาคนสิมาเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับไปกันเลยครับ
ไปจ้า เริ่มต้นคลิปของเราเนาะ
ไข่เห็ดละโงกครับ
ไปลองเด้อจ้ะ
งอกขาวด้วยครับ
ใครนั่งอยู่ห้องเขาวาลานจะตีเหรอ ทำไงเลย สองเห็นไหมบ้าว
โอ้ย
คน
บ่เห็นนี่ตัวบ่เหยียบเพิ่นโอ้ย
นั่น
ไอ้แห้ง
ผักของเขาอยู่เนี่ย ตกไหวบ่สวยมาจะมาเอา
ตกไป บ่ยัง
นี่ตรงนู้นมันยังจะเดินมึง
ใครหน่อยก็มี อุ้ยของโฟกัส แดงครับ โอ้งามแห้ง แดงขาลายครับ งามแห้งครับ
จุ่ม
จุ่มเลยอู้
จุบเลย
ดอกสมบูรณ์แห้ง คุณ ไต่ดอกก็มีตำหนิเลยเนาะ
นี่จ้ะ เห็ดผึ้งแดงข้าวหลายนี่แกงแสบแกงหวานเด้อจ้ะเวลายำกับกรุบกรุบดีเนาะ
แม่นครับ แม่น โอ้
บาลาน
ย พอแล้วครับ ยังเหลือมาเลยครับ
เก็บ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 
มากเลยครับ เอาเก็บเลย
เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะ
แม่น จุ่มยังไง คนยังไง
นี่
แม่น ล่างบานครับ
โอ้ย
น้ำหาจนพอ <laughs> เกี่ยวบ่พอ ปุ๊กไป เอาไปแล้วนี่เนี่ย งามแฮงครับ
ใช่ใช่ใช่
กำลังงะเนาะ รุ่นเขาต้องใส่ถุงไว้เลยครับ
ใส่ถุงไว้นี่
เพิ่นจึงบ่งะออกเนาะ
จะมาบานแห้ง
ถ้าบ่ใส่ถุงนี่เทื่อเขาสิได้ลงเมื่อนี่บานเลย รุ่น
ถุงหน่อยเพิ่น
ลาลา เหยียบเลย
เห็นอยู่
โอ้ย
เราหมุนออก
งามแฮง
มุลุเลย
อุ้ย มีหอดไข่น้อยเนาะ งามเลย
โอ้ย เนี่ย
งามแฮงเนาะ
คักเลย
ไว้ไว้
นี่ขี้เหร่คือเห็นหันจูมหาจูม
โอ้พออีกแล้วครับ โอ้ งามเลยครับ
โอ้สองจูม
โอ้อีกครับต้องจูม เก็บเลยเก็บเลย
โอ้ดอกสะอาดนี่
มันตกที่หัวคนเดียวมอง หามครับ ผมเป็นเตาปาดเอาเรื่อยๆปอกขา เพราะมันสิเฮ็ดหมู่เพิ่นเอา ปล่อยอีกแล้วครับ หมูนี่กำลังเป็นไข่เนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าไข่มันไม่แนวกัดหัวเนาะ
มีแต่แนวอยากกัน ของแสบเนาะ
เฮ็ดละโงกดำเฮาเก็บพี่น้องบางท่านเพิ่นว่า เฮ็ดขี้กระเดือนบ่แม่นเด้อค่ะแม่นเฮ็ดขี้กระเดือนแม่นเฮ็ดขี้กระโหลยเนาะ
เฮ็ดขี้กระเดือน แม่นครับ
ว่าหม้อนั้นว่าลางท่านก็ฮู้จักอยู่จ้ะ
มันคนละพันธุ์คนละแบบเด้อครับ
แล้วบางหม่องก็เขาก็เก็บอยู่เนาะแต่ว่าเฮาก็บ่เคยเห็นเนาะ
แม่นครับ
ก็เป็นครั้งแรกชีวิตในชีวิตของเฮาเนาะที่เฮาเห็นเห็ดละโงกสีแบบจังซี่เนาะ
แต่ว่าโซนนี่พอแต่เคยเห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
งามเลยครับ
ก็สิเป็นเห็ดขี้ตะโลเห็ดอีหยังก็เห็ดขี้กระเดือนเนาะที่เป็นลักษณะคือกันสีคือกันเนาะ
นั่นก็ แม่นครับ
แล้วก็อีกชนิดนึงแถวน้ำหนาวเพิ่นเก็บก็เป็นเห็ด หยังก็เห็ดนมกวางเนาะ
เห็ดน้ำกวาง
ลักษณะสิคล้ายๆกันเด้อจ้ะ
คล้ายๆกันครับ
แต่อันนี้เพิ่นเป็นแบบเห็ดละโงกเลยเนาะ
นี่
ขาเพิ่นยังเป็น
ขาใหญ่ครับ
ละโงกสีน้ำตาลน่ะนะท่านว่านะน้ำตาลสมๆแต่ว่า
แม่นครับ
เพิ่นตากแดดบ่จ๊ะ
ผึ้งแดงขาลายครับ
โอ้ยดอกงามแฮง
ดอกเราได้บ่ เอาดอกได้บ่
โอ้ยงามเลยจ้ะ
พี่น้องมาจนลงเมื่อ
ดอกนี้เป็นยังไงเพิ่นมานอนเนาะ
ตัดแล้วอยู่แต่งดอกกันเอา ปูนหุ่นอีกครับ
ผู้มาก่อนก็มาก่อนผู้มารุ่นก็ มารุ่นละ ดอกเห็ดไหม
งามครับเนาะ
โผดแฮงโอ้
ขายาว
ย
ดอกโอ้สมบูรณ์แน่เลย
พูดนะ
ดูครับ
นี่เลาะหามือ แดงขับไปนะแม่
เอา
จักตาหนึ่ง
บนดินครับ
โอ้ย
ดอกไง
ขา
ดอกไงดีเนาะ
นี่จ้ะ พูดนะ ไปกี่มือเนาะ
เอานะเอาไว้ซะ คำหนึ่ง ดินไปนำเนาะ
แม่น
พี่น้องเขาก็สั่งเลยครับ เฮ็ดบดดินก็ออกโดนแล้วเนาะ ดอกเนี่ยวะ มาได้
คืออยู่เหลือกแต่ว่า
ไข่เห็ดระโงกยักษ์ครับ
คืออยู่เหลือกแต่ละบ่าว
เลิกเด้เอามีนไงบ่
ได้บ่ บ่ พี่น้องฟัง
มีนไงขาหักเด้ มีขาหักเด้
แล้วก็ซ้ำขาเฮ็ดแล้ว
โอ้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 ย
กำลังโผล่เนาะกำลังออกจาก
ไม่ต้องเอาออกเด้อปอกหัวมันยังไปลอกออก
บ่
นี่ครับคุณ
เอาจังได๋บ้าน เอาคือกาจก
เอามีดขุดก่อน
คุณก็ตกปุกลงพุ่นติ
ถ้าน้องมาถ่ายแล้วว่าได้มีดเอง
มาจ้ะ จกเลยนะดินจะเปื้อนเพิ่นโอ้ดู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 ป่านให้จกอย่างไรมาล่ะ
ออกยังไม่ยังไปออกดึงหลุมอ่ะ ลงกาจกกัน เสียวอยู่ดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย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 
เดี๋ยว หักไหม เกี่ยวเอง
นั่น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 
บ้าโอ้ย หัวเลยจะหัวเลย
ฮะ
นั่นมันขึ้นมาได้ข้ามือบัน เอาจะได้ไง โอ้ ยังมีใครหน่อยอยู่ บู๊เปื่อนนี่ ตัดไป เอาไว้ยันเกิดยัง
คือป่าใหญ่แท้
ไงใจมิจะขี้ดิน ขนมไง พออีกแล้วครับ
ออกอีกแล
เรียงแถวลัด้ฟาดไปเลยครับคุณ
ว
โอ้ย
งามคักงามแน่อุ้ย เสียงพี่น้องเขาคือหลายแท้
หลายก็ยังคือเก่าเห็ดไผเห็ดมัน งามเฮ้ย เจ็ดจูมครับนี่ เอาไปก่อนดิ
น้ำก็ดึงหัวเลย น้ำเครื่อง
เกลือน้ำไม่ขึ้น
น้ำเครื่องน้ำบ่เครื่อง จะเป็นแนวได้น้ำเครื่องเนาะอู้กูจีบเหมือนกันเลย
ออกเลยจ้ะโอ้ย
ออกเนาะนะโอ้ย
หมุนจนโอ้ยแค่เยอะเหลือดอกหนึ่งคำหนึ่งยังล่ะ
เดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวคือการเก็บเถอะ
โอ้ย
โอ้ย
เก็บไปดิ
เอายางถากก็โอ้ย ยางถากก็บ่อยู่แล้วจ้ะ
สาม
จะเป็นไผเอื้อนไผเนาะ
ครับ
คือเป็นเสียงอู้ คือเป็นเสียงคนเฮาอื่นแต่ว่าผู้ตอบเป็นผู้อื่นเนาะ เสียงอื่นเนาะ อุ้ย
งามแฮงครับ จุ่มเลยเนาะ เฮ็ดแต่ออกหน่อยโพด
โอ้ยกะหลายแฮง
ทั้งยุงทั้งเดือด
กินหูมัน
งามเนาะ
ไม่
ฮะเก็บเก็บ ของกันมันจุ่ม
ตัดออกเลยเนาะ
ตัดออกเลย เหลืองครับ โอ้ยยุงหลายคักเลย
หายังก็บ่ย้านเนาะ
บ่ย้านเลยอะไรบ่เนาะ ออกยังไงจึงไปออกจังซั่น
จังหวะที่ละ
เสือเพิ่นไล่เข้าไปเนาะ ดอกงามแฮงเลยจ้ะ สามจุ่มครับ องค์นกครับ
ถึงเท่าไหร่ใช่ไหม
เพิ่นคนละหมู่ งามอีหลีครับ
แกงหวานเนาะหวานเนาะ
เนื้อเพิ่นหลายครับเห็ดองค์นกเนาะ
แม่นจ้ะ
ยำกรึบๆดีคือกันครับ จุ่มสิเนาะ
แม่นจ้ะ มันเป็นหนึ่งกระแสประมาณเนาะ
แม่น
ตำแจ่วส้มๆ เอ้ย งามแฮงแต่บ่าว
ดอกงามดอกแข็งนี่ครับ จูมใหญ่อีหลี
ใหญ่คักเลย โอ้ย ขาเด้
ลอยไปเลย มีแต่กดจีหมุนเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่เอาไง ให้เพิ่นไปสิเหี่ยใส่หมู่เพิ่น หมุนพุ่นหมด ออกน้อยก็ยังเห็นไปเรื่อยอยู่เนาะ
ออกบ่ได้คักได้เพิ่นแดง
มันโขบเนาะ
แม่นจ้ะ มันแต่เพิ่นทยอยออกไปเนาะ แต่เพิ่นได้ออกโขบเต็มที่เนาะจ้ะ
ผมเคยออกหลายแต่ว่ายังบ่ทันออก ออกเล็กๆน้อยๆ โอ้ย
ขาเพิ่น
โอ้
บ่กล้าตัดสิหมดเด้อจ้ะ คอยแล้วเอา
ดอกนี่สองคำเลย สองดอกเลย ขาติดกัน เอาดูเด้ เอ้ย นี่ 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 เฮ็ดแฮงขนาด
เฮ็ดแฮงมันก็ โอ้ย คือห่างแล้ว
ข้างหน้าคนนี้เอาออกแค่ไม่ต้อง
โอ้ ห่างไปหน่อย
เหลืองครับ หวานครับ ขาแฝด
น้องเจาะถุงมือนะเด้อจ้ะ ถุงมือซุ่มแห้งมือพันจ้ะ
เอาให้ไปกินดอกนะ
สองดอกเลยเบา
พี่ก็คือไป ให้ถึงแดงดอกนี้ ดอกนี้ พี่ว่าพี่ดอกนี้ กำลังสิออกเนาะ
นี่จ้ะ
ตั้งขึ้น เห็นสองไข่บ่แม่นเด้อ
เป็นหมู่อยู่เนาะ
เป็นหมู่เลยครับ ตั้งแต่ขึ้น
ว่ามาลางทะนองทดลองปลูกไว้แบบนี้เนาะ ตื่นสมาว่าสิมาเอา
เป็นไม้ลาย
จูมงามๆ เจอแต่รอยครับ มันยังมาปลูกแล้วเนาะมาแล้วเนาะ
บ่ปล่อยให้ลอยนวลมันนี่ <laughs> ปล่อยบ่ได้ พี่น้องเฮาหลายแฮงเนาะ
นี่จ้ะ
งามเนาะ ไข่บ่จะน้องนี่ไป
จ้ะ
เที่ยวขาวมันใส่ไป เปิดเบิ่ง
นั่น โอ้ย
นั่น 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 พูน พูน
เห็นบ่
เปิดเบิ่ง
ไปยังไงยังไงคือ
แต่ไข่ใหญ่ครับ
เห็นแล้วเนาะ
เก็บเลย เก็บเลย อ้าว ว่านบ่เห็นนี่ ว่านมาอยู่ได้มาส่องมึงอยู่
เอา ว่านมันก็บ่ได้อันนี้เนาะ แต่มื้อนี้ก็ยังเป็นไข่อยู่เนาะ
เอิ้นพอดี ปกไว้บ่
ไม่ปกดอก ตัวนี้
อันนี้ไข่อยู่ บ่ทันฮอด
หลายนะ
บ่ทันฮอดภายในเด้ ไปทางนอก
งามเนาะ นี่งาม ดอกสองดอกงามๆ เลย งามจูม มันไม่ใช่ จุ่มเลย เป็นจุ่มเลย เนาะ เห็ดบดดินนี่เก็บหลายอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าบ่ไปถ่ายเนาะ
แม่นครับ
ถ่ายน้อยๆจ้ะ
พอของแปลกอยู่เลยครับ
นี่ว่าเป็นเห็ดขี้กระเดือนเด้อจ้ะพี่น้องนี่
เป็นเห็ดละโงกเด้อครับ
แม่นจ้ะ แกงกินกระแสเพื่อกันนะมันนะ
แม่น
รสชาติกินเดียวกันครับเห็ดละโงกเนาะจ้ะ
แต่เห็ดละโงกครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนละสีเนาะ
แม่นจ้ะมันเห็ดขี้กระเดือนเนาะเห็ดขี้ตะโลดที่พี่น้องเฮา
แม่นครับ
เว้าเนาะ
เห็ดขี้กระเดือนเห็ดขี้ตะโลยขาเพิ่นก็สิบ่ใหญ่แห้งปานนี้ครับ สิแตกต่างกันอยู่ ยังบ่เบิดครับ
แสดงว่าเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใหม่สีใหม่บ่
สายพันธุ์ สายพันธุ์ใหม่ดอกสนุก
พี่น้องว่าเพิ่นแถวหนองบัวลำพูก็มีหลายเนาะแต่ว่าสนงก็อยากเห็นรูปอยู่เนาะพี่น้องเฮาคันมีก็ถ่ายมาเบิ่งในเด้อจ้ะว่ามันเป็นชนิดเดียวกันบ่เนาะ
แต่ว่าโซนบนทะเลนี่พอแต่เคยพอเนาะ
แม่นจ้ะมีบาลาสนงนี่ล่ะจะได้เก็บเนาะ
แม่นครับ ครับได้เวลาพาพี่พาน้องเมื่อบ้านแล้วครับ มาเบิ่งยอดเห็ดเดียวได้หมานมื้อนี้ครับ
เป็นผลงานเนาะ
ครับผลงานห้องครับ
นี่ก็เต็มตาใหญ่คือเขาเนาะว่านั่นเนาะ
หมานสุดๆครับหมานแบบอลังการคือเก่าครับ
ข้างล่างเขานี่ก็สิเป็นเห็ดผึ่งแดงข้างล่างเนาะ
แม่นครับ
เห็ดบดดินทายเนบ่อยทายเนเนาะจ้ะก็มีผึ่งหวานในเล็กน้อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าหลักๆของเฮาก็คือหมานที่ละโงกเนาะ
แม่นครับ
สมละโงกขาวเนาะ
แม่น
ยังออกเป็นหมู่เป็นแถวงามๆอยู่คือเก่าเด้อ จ้ะ
แม่นครับ
หมานอลังการคือเก่าเนาะ
หมานอลังการคือเก่าครับ
แม่นจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาลานน้ำหน่อยด้วยครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากบาลานครับ
จ้ามาลองสนองก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อพี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะจะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ้านสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้า
บ